ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็มีกฎข้อห้ามข้อบังคับอย่างที่ตำรวจเขาเคยบอกเอาไว้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะมีการแชร์กันผ่านทาง Facebook ด้วยข้อห้ามสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบเอ็ด ข้อด้วยกัน
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครนะฮะ
อืม
ซึ่ง บางข้อถูกแต่บางข้อมันก็ไม่ถูกต้อง
เออ
นะฮะบางข้อมันก็ไม่ถูกต้อง
ครับ
อย่างอย่างเช่นห้ามซื้อและขายสินค้าบนไหล่ทางหากผู้ฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำทั้งปรับห้ามเปิดเครื่องเสียงนะฮะห้ามรถกระบะบรรทุกถังน้ำสาดตามท้องถนนฝ่าฝืนมีความผิดฐานสร้างความเดือดร้อน แต่หากมีการฝ่าฝืนข้อห้ามและส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุผู้ฝ่าฝืนมีความผิดดังต่อไปนี้เขาก็ว่าไปของเขานะฮะ
ครับ
ห้ามนั่งหรือยืนบนหลังรถกระบะเพื่อเล่นสระน้ำสงกรานต์ห้ามเล่นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงห้ามปาน้ำแข็งใส่กันห้ามทำลามกอนาจารหญิงสาวเนี่ยฮะพร้อมทั้งระบุโทษมาด้วยห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถห้ามเล่นแป้งนะฮะห้ามเมาแล้วขับบางข้อเนี่ยก็ถูกต้องนะฮะหลายข้อก็ถูกต้องอย่างเช่น
อืม ใช่
ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถ
ครับ
นะฮะอันนี้ห้ามเลยนะฮะแล้วปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เขาห้ามซึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอพรเทพศิริวนารังสรรค์อธิบายให้ฟังนะครับว่า ข้อห้ามดื่มแอลกอฮอล์บนรถเนี่ยนะครับก็คือว่า ห้ามผู้ใด บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนทางในรถขณะขับขี่ หรือในขณะโดยสารอยู่บนรถ นะฮะหรือบนรถไม่ว่ารถนั้นจะจอดหรือวิ่งในทางจราจรก็ตาม ความหมายก็คือว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์บนรถคนขับก็ห้ามดื่มคนนั่งก็ห้ามดื่ม
อืม
แม้เราจะเป็นคนนั่งเออผมไม่เกี่ยว ผมนั่งผมไม่ได้ขับผมดื่มได้อันนี้ดื่มไม่ได้
ดื่ม
ครับ
ดื่มไม่ได้แล้วจะมาเถียงว่าอ้าวรถมันไม่ได้วิ่งรถมันจอดอยู่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ อืม
นะฮะรถจอดอยู่ก็ดื่มไม่ได้นะฮะ
อ๋อ
ถ้าดื่มในรถ
มีความผิดทั้งสิ้นนะฮะ
มันจะผิดมากนะในกรณีที่สมมุติว่าขับรถมาแล้วเนี่ยแวะเข้าปั๊มนะฮะ
อืม
ครับ
แวะเข้าปั๊มก็ปั๊มก็ไม่มีเหล้าขายอยู่แล้วแต่ว่าตัวเองตัวเองอาจจะแบบมีเหล้าเตรียมมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจอดหน่อยจะดื่มเหล้าจอดหน่อยจอดหน่อยแวะปั๊มหน่อย
ไม่มี อืม
แล้วเดี๋ยวไปฉี่ไปเชิญอะไรกันอ่ะไปฉี่คนนั้นก็ไปฉี่แต่คนที่อยู่บนหลังรถกระบะดื่มผิด
แม้คนขับจะไม่ดื่ม
ใช่
อืม
นะนี่ดื่มบนรถไงขณะจอดไง
ดื่ม ดื่มบนรถ
ไม่ได้
ไม่ได้
นะฮะ
อืม
นี่นะโทษของเขาก็คือจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นคือข้อกฎหมายเนี่ยมันมีวางไว้อยู่
นี่ฮะ
แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงเนี่ยมันอยู่ที่ตำรวจด้วยว่าวางระเบียบปฏิบัติแบบไหนยังไงใช้กับกรณีไหนผ่อนปลนกับกรณีไหนก็
ใช่ เออ อืม
ตำรวจต้องไปออกระเบียบปฏิบัติอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับ คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
ครับ
นี่นะหรือห้ามขายให้กับคนที่มีอาการมึนเมา ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามขายในหอพักนะฮะห้ามขายในสถานที่ต่างๆอย่างเช่นวัดสถานปฏิบัติธรรมนะฮะสถานบริการสาธารณสุขร้านขายยาสถานศึกษาปั๊มน้ำมันสวนสาธารณะเหล่านี้ห้ามทั้งหมด
ครับ
นะครับนี่นะฮะแล้วถ้าขายได้ส่วนจุดไหนที่ขายได้ก็ขายได้เฉพาะสองช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสองโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนแค่นี้เองนะฮะ
อืม อืม
นี่
วันนี้สิบเอ็ดข้อนั้นทางโฆษกตำรวจพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยออกมาปฏิเสธแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่จริงนะครับไม่จริงนะครับไม่จริงเลย
อืม ตำรวจไม่ได้ทำ
ตำรวจไม่ได้ทำสิบเอ็ดข้อนี้ออกมานะเพราะบางข้อมันก็ไม่ใช่นะฮะอย่างห้ามเปิดเครื่องเสียงเนี่ยมันไม่น่าจะใช่นะ
ครับ
อืม
ห้ามเปิดเครื่องเสียงนี่ไม่น่าจะใช่นะ
เออ
มันมีแต่เปิดได้แต่ว่าถ้าเสียงคุณไปดังรบกวนคนอื่นเนี่ยอัน
ถูกไหมฮะ
ครับ
นี้อาจจะห้ามได้
อืม
ถ้าแบบดังมากๆเนี่ยนะ
คือดังรบกวนชาวบ้าน อันนี้ตำรวจจับได้ดำเนิน
ใช่
ใช่
การตามกฎหมาย
เอาเป็นว่าข้อนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับสงกรานต์นะฮะห้ามรถกระบะบรรทุกถังน้ำสาดตามท้องถนนนะฮะก็ไม่ใช่นะฮะ
อ่า ไม่ได้ห้าม
อืม
เรายังเห็นรถกระบะบรรทุกถังน้ำอยู่นะฮะ
อืม
ไม่ได้ห้ามนะฮะเอ่อห้ามนั่งหรือยืนบนหลังกระบะเพื่อเล่นน้ำสงกรานต์อันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ
อืม
ก็มีเห็นทั่วไป
อืม
นะครับห้ามเล่นแป้งอันนี้ก็ไม่ใช่
ครับ
อืม
นะครับห้ามเล่นแป้งก็ไม่ใช่นะฮะ
แต่อย่าเอาแป้งไปป้าย อวัยวะของผู้หญิง
ที่พูดเนี่ยก็คือที่คำว่าไม่ใช่เนี่ยคือห้ามเล่นแป้งแล้วผิดกฎหมายถูกจับถูกปรับเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
อนาจาร ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ห้ามห้ามนั่งหรือยืนบนหลังกระบะนะฮะถ้าใครไปยืนบนหลังกระบะไปนั่งมีความผิดอันนี้ก็ไม่ใช่
อ๋อ คืออันเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องใหม่เลยนะ
นะครับ
ปีนี้มันมีข่าวทำนองนี้แล้วคนที่ที่เล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเขาบอกเขาเซ็งไง ไม่รู้ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่หลังกระบะแล้วจะไปเล่นตรงไหนอะ
ก็ใช่ไงก็นี่ไงตำรวจถึงออกมาปฏิเสธไง
เออ ครับ
ว่าแล้วไอ้คนที่มันทำสิบเอ็ดข้อเนี่ยมันจะทำทำไมนะฮะ
อืม
อืม
คือทำแล้วก็ไม่รู้จริงแล้วก็ไปทำแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งท่านปิยะอุทาโยเนี่ยท่านท่านก็ใช้คำว่าเนื้อหาสิบเอ็ดข้อเนี่ยตำรวจไม่ได้เป็นผู้จัดทำประชาชนยังสามารถเล่นน้ำได้นั่งหลังรถกระบะได้ขายแป้งได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่กรณีที่มีการเล่นน้ำจนเกินเลยหรือกระทำการที่สุ่มเสี่ยงก่อให้เกิดอันตรายเนี่ยอันนี้เริ่มแล้วใช่ไหมฮะคือบางพื้นที่เขาขอความร่วมมือว่าเอาละนะอย่างถนนข้าวสารอย่าเล่นแป้งกันอย่าเล่นแป้งกันนะครับขอความร่วมมือนะครับอย่าเล่นแป้งนะครับ
ครับ
อืม
เพราะเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเวลาโอ้โหเวลาล้างถนนเนี่ยแป้งมันเข้าไปจับตามท่อระบายน้ำใช่ไหม
ใช่
ครับ
นะฮะก็เห็นขอความร่วมมือกันมาทุกปีไปดูสิฮะขาวโพลน ไปดูสีลมสิฮะ ไปดูสิฮะถนนข้าวสารไปดูสิฮะโอ้โห
อืม
บางคนเนี่ยเจอเนี่ยแบบเฮ้ย นี่มันคนผิวขาวนี่หว่า มันเผือกทั้งตัวเลยมันโดนปะแป้งจนแบบใช่ไหม
คือถนนข้าวสารเนี่ยน้ำมันหายากแล้วคนที่เล่นน้ำเนี่ยเขาเอาน้ำไปขายขวดหนึ่งห้าบาทสิบบาทเนี่ยมันแพง สุดท้ายเขาก็ต้องเล่นแป้งกันอยู่ดี
อืมอืม เรื่อง ถังน้ำที่บรรทุกท้ายกระบะเนี่ยวันนี้ คุณชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยขยายความเรื่องนี้นะฮะว่า
ครับ
เขาให้แต่ละจังหวัดเนี่ยไปจัดพื้นที่เล่นน้ำฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่เล่นน้ำคุณเอาถังน้ำขึ้นรถกระบะเนี่ยได้ แต่ถ้านอกพื้นที่เล่นน้ำเอาถังน้ำขึ้นรถกระบะแล้วไปสาดคนอื่นเนี่ยไม่ได้
อืม
เขาจำกัดอาณาบริเวณเอาไว้นะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเกิดสมมติคุณเอาถังน้ำขึ้นรถกระบะไปแล้วอยู่นอกพื้นที่เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสาดเลยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุจะทำไง
อืมอืม
นะฉะนั้นถ้าพื้นที่ที่เขาอนุญาตให้เล่นน้ำได้เต็มที่
ครับ
เอารถกระบะเข้าไปบรรทุกถังน้ำเนี่ยได้
แล้วพื้นที่ไหนอ่ะที่เขาอนุญาตให้เล่นน้ำ
ให้แต่ละจังหวัดไปจัดจัดมาเอง
อ๋อก็จะมีถนนดังๆแต่ละจังหวัดเขาเล่นกันอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้
เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นคลื่นมนุษย์เนี่ยถนนข้าวเหนียวนะฮะ
อืม
ขอนแก่นเหรอ
ใช่ครับถนนข้าวเหนียวนะเขาจะเล่นเป็นคลื่นมนุษย์แล้วปีนี้เขาก็รณรงค์นะฮะมีมีนี่มีเรื่องของโครงการซิดแทนศาสตร์ช่วยชาติประหยัดพลังงานนะฮะ
ครับ
ซิดก็คือคล้ายๆกับพรม ปะพรมเป็นภาษาอีสานนะซิดแทนศาสตร์
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
นะ
พรมไม่ต้องสาด
ไม่ต้องศาสตร์นะฮะ
อืม
ซึ่งไปเล่นที่ถนนข้าวเหนียวเนี่ยทางนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเนี่ยเขาเตรียมเอาไว้เลยคุณธีรศักดิ์นะฮะ
ครับ
ก็จะเตรียมไอ้ไอ้ขวดน้ำเนี่ยนะเนี่ยฮะขวดน้ำเนี่ย
อืม นี่ป่ะนี่นะที่เขาอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่นี่แหละฮะ
แล้วเจาะรูใช่ป่ะ
เออ
นี่แหละฮะไอ้ฝาเนี่ยเจาะรูอยู่
เออ
อืม
ก็จะแจกนะฮะ สองสามหมื่นใบเนี่ย นี่ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เขามีงานวันพรุ่งนี้ก็จะมีงานที่บึงแก่นนครก่อนนะฮะ แล้วก็วันวันถึงถึงวันที่สิบสองจะมีที่บึงแก่นนครแล้ววันที่สิบสามนะฮะก็จะมีสิบสามเรื่อยไปก็จะมีงานที่ถนนข้าวเหนียวหรือ
ครับ
อืม
ว่าถนนศรีจันทร์นะฮะ ถนนที่มีผู้คนไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเรือนแสนนะฮะ
อืม
คือความคึกคักเนี่ยไม่แพ้ถนนข้าวสารเลยนะฮะ
อืมอืม
คนคนภาคอีสานหลายจังหวัดเนี่ยจะไปที่นั่นแล้วดูท่าเต้นใครเต้นท่านี้ก็จะใช้ นี่ซิดแทนสาไปด้วยแล้วเต้นไปแล้วก็มือก็จะถือขวดน้ำใช่ไหม
เออ
ก็ใช้วิธีแบบ สาดไปมันก็จะออกเป็นฝอยๆอ่ะ
ครับ
<laughs> ประหยัดน้ำด้วย
นี่ฮะประหยัดน้ำด้วย
ครับ
อืม ขอนแก่นนี่ดังขึ้นทุกปีนะฮะ
ใช่ นี่ฮะนะคุณธีระเห็นน้องเขาแล้วอยากอยากไปอยากไปไหม
อยากจะไปซิดไหม
จากซิแทนศาสตร์
<laughs>